วันนี้นายกรัฐมนตรีคนที่30ชัดเจนแล้วคือเสี่ยนิดเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย ปัจจัยความสำเร็จนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผู้ที่กุมอำนาจสวสายลุงตู่เทคะแนนร้อยกว่าเสียงจนทะลุกำแพง375และได้เก้าอี้ผู้นำประเทศ ขณะเดียวกันยังหักอกพี่ใหญ่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ40 เสียงที่หวังส้มหล่นและยังแก้แค้นคนในบ้านป่ารอยต่อที่ขัดแย้งและหวังโค่นตัวเองพ้นตำแหน่งมาตลอดอดมีอำนาจอย่างเต็มที่หากลุงป้อมได้เป็นนายกรัฐมนตรี บิ๊กตู่เลือกแนวทางนี้เพราะมั่นใจว่าจะควบคุมพรรคเพื่อไทยได้หลังทักษิณชินวัตรกลับไทยและจับเป็นตัวประกันควบคุมตัวโดยกรมราชทัณฑ์ อีกด้านหนึ่งยังใช้เพื่อต่อสู้กับพรรคก้าวไกลและคนรุ่นใหม่ในช่วงที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมอ่อนแอไม่มีตัวเล่นในส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นฐานของบิ๊กตู่ก็ได้กระทรวงพลังงานตามความต้องการของนายทุนหนุนหลังและยังสามารถตั้งผู้นำเหล่าทัพทหารตำรวจได้ในช่วงที่รัฐบาลใหม่ยังทำหน้าที่ไม่ได้สถานการณ์เช่นนี้จึงเรียกได้ว่าวินวินทั้งคู่เพราะพลเอกประยุทธ์สามารถส่งไม้ต่อให้เศรษฐาได้ตามประสงค์ อีกด้านก็คือการคืนอำนาจให้กับพรรคเพื่อไทยหลังคสช.เคยยึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาตั้งแต่ปี 2557 นั่นเองต่างจากสถานการณ์ของบิ๊กป้อมที่บัดนี้เหมือนพระอาทิตย์อัสดงกำลังลับขอบฟ้าแต่ก็ไม่ยอมแพ้ กลับดื้อแพ่งด้วยการไม่ยอมลงมติให้กับนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย เช่นเดียวกับสวสายบ้านป่ารอยต่อที่ก็งดออกเสียงจำนวนมากและไม่เห็นด้วยอีก13 คน สวนทางกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ตกขบวนไม่ได้ร่วมรัฐบาลแต่เห็นช่องเสียบจึงโหวตเทให้กับพรรคเพื่อไทยจำนวน16เสียงพร้อมในการเป็นอะไหล่ให้กับพรรคนายใหญ่โดยไม่สนมติพรรคที่ยึดถือกันมานานกว่า70ปีเนื่องจากรับรู้ว่าพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ไว้ใจและอยากจะกำจัดหอกข้างแคร่อย่างบิ๊กป้อมท่ามกลางกระแสพรรค16เสียงที่จะมาเสียบแทนพรรค40เสียงซึ่งต้องลุ้นกันว่าพรรคเพื่อไทยจะกล้าดีดพรรคพปชร.ของบิ๊กป้อมออกจากกระดานอำนาจหรือไม่ขณะเดียวกันภาพความชื่นมื่นระหว่างบิ๊กตู่กับเสี่ยนิดเศรษฐาที่ตึกไทยคู่ฟ้าคือบทพิสูจน์ชัยชนะของบิ๊กตู่แต่จะการันตีความราบรื่นบนเส้นทางของรัฐบาลเศรษฐาได้หรือไม่ต้องดูกันอีกยาว